บิงบิง แม่ถามอะไรได้ปะ ทำไมหนูถึงได้ดื้อขนาดนี้อะลูก ชีวิตหนูวันๆมันก็ไม่ได้ทำอะไร เอาแต่กินกับนอน แค่นี้มันยังไม่พอใจอีกเหรอ ถ้ารู้ว่าดื้อขนาดนี้เนี่ย เอาขี้เถ้ายัดปากตั้งแต่เกิดมาซะก็ดี แล้วจะบอกอะไรให้รู้ไว้นะ ความจริงแล้วอะหนูไม่ใช่ลูกจริงๆของแม่ หนูไม่มี ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ที่เรียบร้อยอย่างแม่เลยแม้แต่นิดเดียว แม่เก็บหนูมาจากถังขยะ แม่ยังจำได้อยู่เลย วันนั้นเป็นวันที่ฝนตก อากาศหนาวมาก แล้วแม่ก็เดินผ่านถังขยะหน้าปากซอย แล้วก็ได้ยินเสียงร้อง เมียวเมียว คือเสียงมันดังแว่วๆอยู่ข้างหู แล้วพอแม่หันไปทางขวา แม่ก็ได้เจอกับลูกแมวตัวหนึ่ง ที่ยืนตัวเปียกอยู่ข้างถังขยะ ซึ่งก็คือหนูบิงบิง แม่เห็นแล้วแม่ก็สงสาร วันนั้นก็เลยตัดสินใจเก็บหนูมาเลี้ยง และคิดว่าวันหนึ่งถ้าแม่แก่เฒ่าไป บิงบิงก็จะคอยดูแลแม่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว แม่คิดผิดมาโดยตลอด บิงบิงไม่เคยดูแลแม่เลย แถมยังมาเหยียบหน้าแม่อีกตอนตีสี่ คิดว่ามันน่าเจ็บปวดใจไหมฮะ แล้วอยากจะขอร้องอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้นิสัยชอบทำลายข้าวของอะเลิกได้ก็เลิก แต่ถ้าเลิกไม่ได้ เดี๋ยวจะได้กลับไปอยู่ที่เดิมข้างถังขยะ อย่าเหลิงให้มันมากนัก เข้าใจ